วัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เซตนี้ค่ะ
แนะนำตัวกันเลยค่ะ รับบทอะไรในเรื่อง
นิ้งค่ะชัญญาละคร
นึกว่ารับนึกว่ามาจากตรงนี้ขอโทษนึกว่าเลยนึกว่าเลย
คนเริ่มแบบกลัว awkward ก็เลยอ่ะพี่นนท์ก่อนค่ะเริ่มจากฝั่งขวา
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ
อ่ะพี่นนท์
โป๊ะเลย สวัสดีครับนนท์อินทนนท์นะครับรับบทซันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะดรีมนะคะ รับบทมุกค่ะ
สวัสดีครับ บอสเชียงมนรับบทภูครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งบุญธลิกาสิงห์พารับบทฟ้าค่ะ
ครับต้นน้ำครับรับบทโตโต้ครับ
สวัสดีค่ะ นิ้งชัญญาแมคคอรี่รับบทลิลลี่ค่ะ
ค่ะ แพรวนภกมลค่ะ รับบทเป็นพราวค่ะ
นนท์ธนานนท์รับบทโจครับ
ตูนันนลีนะคะ รับบทแนนค่ะ
เซตนี้อยู่คณะเดียวกันไหมคะ
ไม่ครับ
อันนี้คลาค่ะ ตอนนี้คลา
อุ๊ยคณะใครอยู่คณะไหนบ้างเนี่ย
อ่ะวิทยาศาสตร์ยกมือหน่อย
เป็นหัวกะทิ
อ่ะนิเทศนิเทศ
แก๊งเด็กนิเทศ
ศิลปกรรมครับ
คนเดียวเลยเหรอคนเดียวเลย
ไม่ใช่
ใช่ก็แต่ว่าเลือกเชียร์ลีดเดอร์ ถูกอ่ะเราเรียนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจบมา 10 ปีแล้วเราลืม ใช่ครับ แล้วก็เราก็ไปช่วยน้องๆ
ไม่เรียนหนังสือ
ใช่เป็นเต้นอย่างเดียวชอบเต้น
ไหนลองสักนิด
เอออยากให้ดูในซีรีส์ดีกว่าเพราะว่า
หัวไว
เพราะว่าเราอะเราเต็มที่มาก
ถ้าเต้นมันเป็นความลับนะ
เราต้องซ้อมด้วยเนาะเออเราไปซ้อมกันมา4-5 วันเลยครับ
แต่ไม่ได้นี่ลืมหรือยังไง
อาจจะด้วยครับรวมปีครึ่งแล้วค่ะพี่
อะ character ของพวกเราในเรื่อง
อ่ะเลยเริ่มจาก
ต้องเหนื่อยไหมมัน
เออความ
แค่ไหน
ซอมบี้ยังไงคะ
เริ่มที่ใครดี
หนูเชื่อว่า character ทุกคนในนี้เหนื่อยหมด เพราะว่าเวลาเราถ่ายหนัง สมมุติว่าเป็นหนังผีแล้วบอกซอมบี้ด้วยอ่ะเราต้องหนึ่งเราถ่ายดึกสองคือซอมบี้อย่างที่เมื่อกี้ที่เขาแถลงข่าวไปว่าซอมบี้เขาเป็นพี่ๆที่เป็นนักแสดงละครเวทีจริง ๆ ที่เขาเล่นแล้วส่วนตัวหนูก็รู้จักพี่คนหนึ่งที่หนูเคยเล่นละครเวทีกับเขามาหายใจไม่ได้หายใจไม่ทันเขาจะหายใจนานมากเอ้ยไม่ใช่ รู้จักพี่เขานานมาก แล้วเหมือนเราเห็นเขาเล่นนะแล้วเรารู้สึกว่า คือเขาเป็นซอมบี้ที่มีมิติจริงๆอย่างที่บอกไป แล้วก็ด้วยความที่เราถ่ายกันดึกแล้วเราต้องมีหนีหนีจริง ๆ เราต้องวิ่งกันหลาย ๆ รอบอะครับเพราะฉะนั้นนะเรารู้สึกว่าทุกตัวละครน่ะเหนื่อยหมดในนี้เนาะใช่ไหมดีม
ดีมยังไงดีมยังไง
เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วย
คือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่าเราทั้งหมดเนี้ยคืออยู่ในมหาลัย ชื่อว่า ZOMVIVOR มหาลัยคลั่งใช่ไหมแสดงว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นในมหาลัยแล้วเราก็ต้องเอาตัวรอดอยู่ในนั้น คือดิมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่นักแสดงเองเล่นเองก็สนุกแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนดูมาดูเนี่ยต้องสนุกแน่นอนตามกับเราเลย
บอสว่าไงลูก
ใช่ครับ เหมือนพี่ดีมแล้วก็พี่นนท์ ใช่ก็จริงๆแล้วอยากจะฝากแหละคือ ผมว่าทุกตัวละครมันจะมีเหตุผลของตัวนั้นๆอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ ทุกคนเนี่ยสำคัญหมดในเส้นเรื่อง
ครับ
ใช่ครับก็นั่นแหละ
คือ
เหนื่อยนะต้องถ่าย
แต่เราเป็นเด็ก เราเป็นเด็กคณะวิทย์นะ
เป็นเด็กคณะวิทย์ครับ
เราต้องศึกษาหาวิธีแก้ไขหรืออะไร
จริงๆ ผมอาจจะเป็นใครสักคนที่ ไม่พูดดีกว่า
เอางี้
ให้รอดูดีกว่า
ให้รอดูดีกว่า
รอดู
แป้งยังไงลูกแป้ง
ดีกว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
คณะวิทย์เป็นจุดเปลี่ยนไหมฮะบอสคณะวิทย์เป็นจุดเปลี่ยนไหม
มีจุดเปลี่ยนไหม
เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องไหม
วิทยาศาสตร์มันคืออะไรที่มันมีหลักการใช่ไหมครับ การที่เรามีหลักการกับเหตุผลกับมันนี้มันน่าจะทำให้บางอย่างอาจจะเปลี่ยนก็ได้
เออ
ต้องรอลุ้น
รอลุ้นครับรอลุ้น
มาเลยครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกแหละหนูว่ามันมีหลายมิติมากๆ ไม่ใช่แค่แบบน่ากลัวอย่างเดียว ยังได้เห็นหลายเส้นเรื่องหลายหลายตัวละครหลาย character ด้วยที่เจอเพราะว่าจริง ๆ แบบพี่ๆนักแสดงเยอะมากๆ
เยอะเยอะจริง
ก็ต้องนั่นแหละค่ะตามเส้นเรื่องตามนั้นตามนั้นค่ะ
แต่ในนี้ใครจะแอบเป็นซอมบี้มีไหมครับ
มี
เอาล่ะ
แอบต้องแอบเลยเหรอ
ต้องแอบเลย
คือคือกลัวพี่ออฟด่ามากเลยคือ แต่ว่าบอกเลยว่าสนุกแน่นอน เป็นซอมบี้ที่บอกเลยว่าโคตรจะคลั่งเอ้ย
ซอมบี้ชนิดเหรอ
คลั่งผู้ชายอ่ะซอมบี้ก็เป็นมนุษย์คลั่งผู้ชายได้ค่ะ
ถูกต้อง
ถูกเราคลั่งผู้ชายได้อยู่แล้ว
ซอมบี้ชีลีดเดอร์
ถูกคุณนิ้งต่อนะครับ
ต้นน้ำ
ผมอะครับ
เออเป็นไง
ครับผมขอพูดถึงคือเส้นเรื่องอื่นอ่ะเอาจริงเราไม่เจอกันเลยในเรื่องตอนที่ถ่ายทำเพราะฉะนั้นเส้นเรื่องอื่นเราไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ตื่นเต้นที่ได้ดูพร้อมกับทุกคนเหมือนกันแล้วเส้นเรื่องผมกล้าบอกได้ว่าเอ้ยทุกคนอาจจะงงว่าเรามาเต้นกันทำไมชีลีดเดอร์มาเต้นทำไมในซอมบี้
จริงๆนะครับตอนอ่านบทก็งงเหมือนกัน แต่ว่าพอมันลำดับเรื่องราวมาเนาะต้นน้ำเนาะ
จริง
ต้นน้ำต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับพี่นนท์มากเลยพี่นนท์ช่วยผมได้เยอะ โอเคครับก็อย่างที่บอกนะครับเราจะมาหาเหตุผลไปด้วยกันว่าทำไมถึงต้องมีเชียร์ลีดเดอร์ในตรงนี้เข้ามาทำไม
คะคำถามคืออะไร
เรื่องเรา
ของเรา
เป็นยังไงบ้างคะเส้นเรื่องตัวเอง
อ๋อเส้นเรื่องของตัวเอง หนูว่าจริงๆแล้วแบบถ้าเป็นแฟนดูแบบผลงานการแสดงหนูจะรู้อยู่แล้วว่าหนูชอบบทบาทที่ท้าทายมากในอะไรที่มันยากๆหรือว่าอะไรที่มัน challenge เนี่ยหนูจะชอบมากแล้วก็โจนเข้าหามันอะไรเงี้ยซึ่งแบบในเรื่องเนี้ยก็เป็นบทบาทอะไรแบบนั้นที่ก็เลยอยากจะให้ทุกคนแบบว่าติดตามดูการแสดงครั้งนี้ ซึ่งคิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์คนเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนี้รู้สึกว่าซีรีส์เนี้ยโดดเด่นตรงนอกจากมันจะมีเรื่องของซอมบี้นะที่ทุกคนแบบว่าพูดไปแล้วเรื่อง physical อะไรเงี้ยนิ้งว่าแบบพอคนเรามนุษย์เราทุกคนอะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันหรือบีบบังคับอะสัญชาตญาณของคนเราอะมันจะออกมาว่าเราจะจัดการกับ situation นั้นยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นสันดานดิบเอ้ยสันดานดิบ
นั่นแหละสันดานดิบนั่นแหละ
เออใช่สัญชาตญาณใช่อะไรเงี้ยค่ะของมนุษย์ว่าแบบว่าแต่ละคนอะเป็นยังไงกันแน่อะไรเงี้ยนิ้งเลยคิดว่าตรงเนี้ยก็จะทำให้เรื่องเนี้ยมันเข้มข้นค่ะ แล้วมันก็เลยแบบน่าสนใจค่ะ
ดีเลยนะพูดดีเลย
พูดดี
เออก็จบ
นี่พูดจบเลยอะ
ดีแล้วดีแล้ว
แต่ต้องเป็นเรื่องของเราด้วยสิ
ใช่ของเราด้วย
อุ้ยอุ้ยคนนี้ถ้าดูใน teaser
ยังไงฮะ
มีมันมีอะไรเหรอคะ
เฮ้ย
มีอยู่แล้วคุณฉ่
โอ้โห
ฉ่ำเลยเฉลยเลยสิ
แค่โปสเตอร์ก็รู้แล้วว่าเป็นคนดี
ใช่เป็นคนดี มีวินัยค่ะไปหาความรู้ก็คือช่วยเหลือทุกคนอ๋อไม่ใช่ ก็คือจริง ๆ เส้นเรื่องอ่ะทุกคนอ่ะมันจะมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมกันอยู่ ยกเว้นเชลิดเดอร์ที่เราไม่ได้เจอแหละ แต่ว่าสองคณะมาเจอกันแล้วก็คงจะต้องมีความสัมพันธ์ซับซ้อนอะไรบางอย่างแบบความเป็นคนอ่ะพี่ เวลามันอยู่กันสองแก๊งใหญ่หรืออะไรก็ตามมันก็จะมีการจับแก๊งแยก
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน
มันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้มันต้องมีแบบว่า อันนี้เป็นอันนั้นอันนั้นเป็นอันนี้ทำให้มีเกิดปัญหาภายในได้อะไรเงี้ย ก็เลยมันไม่ใช่แค่เรื่องซอมบี้ทำร้ายเราทำร้ายคน แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำร้ายกันเองไปเรื่อยๆ มันก็เลยมีตัวพราวที่อาจจะคอยเคาะกะโหลกเบาๆอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยพวกแกกำลัง
ไม่เบา แรงเลย อย่างความรักนี่มีไหมคะ อยู่ในเรื่องนี้
เฮ้ยเฮ้ยคุณส่งอะไรหรือเปล่า
อ่ะคุณส่งถามไงเผื่อว่าคนจะได้รู้
มีเนาะ
มีความรัก
มีความรักมีในส่วนของการแบบ อุ้ยมันพูดมันจะ spoil ไหม
พูดไม่ได้
ไม่ดีกว่า
ไม่พูดไม่พูดเอาเป็นว่ามีหลากหลาย
ค่ะเท่านี้ในส่วนของพราวซอมบี้มีความรักไหมคะ
โอ้ยโยนมาคุณก็โยนมาแรงเลยนะ
โอ๊ยรอดูละกันหนูว่ามันพูดยากอ่ะอันนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันก็คงจะเป็นบทบาทใหม่ๆของพวกเราทุกคนเลยที่แบบทุกคนไม่เคยเห็นก่อนมาก่อนอย่างแน่นอน
ค่ะ
ประมาณนี้ละกัน
คุณจรานนท์
นนท์เป็นต้น
คุณนนท์จบนอกคุณนนท์จบนอกในเรื่อง
จบอุ๊ยด็อกเตอร์มาเลยเหรอ
ใช่ครับ คือเป็นไม่เกี่ยวกับใครเลย ตรงนี้ คือผมไม่ได้เรียนคณะเดียวด้วยกับเขา แต่ว่าเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุระบาดนี้
เฮ้ย
อยู่ที่เรา
เฮ้ย
เฮ้ยคนเป็นคนต้นเรื่องเหรอ
เพิ่งรู้เหมือนกันเลยนะ
แต่จริงๆ
อาจจะใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ใช่แต่จริงๆเราอาจจะเป็นเหยื่อก็ได้
เออ
ต้องรอดูต้องรอดู
ได้ครับประมาณ
คืนนี้
เราได้แค่นี้
เรียกว่าเราจะเป็นสารตั้งต้น
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันต้องรอดู
ต้องรอดูนะคะ7 ตอนอย่าลืมดูนะคะ
เที่ยงคืน1 นาทีนะคะ
ตัวแทนกลุ่ม
เอาฝากเลยฝากเลยค่ะ
อันนี้เลย
พี่นิ้งนะพี่นิ้ง
ฝากเลยพี่นิ้ง
ก็ฮะอ๋อค่ะ ทุกคนคะในวันนี้เที่ยงคืน1 นาทีค่ะ ถ้าเราดูทั้งหมด 7 ตอนรวดก็จะจบประมาณ7 โมงเช้าพอดี เราก็
นอนก่อนก็ได้ครับจริงๆสามารถแบ่งดูได้ แต่เฮ้ยนี่เห็นไหมของแรงจริง
มาจริง
ต้องดูนะต้องดู
เอาใหม่1 2 3
7 ตอนรวดก็ดี เพราะว่ามันพอจบ EP 1 มันก็อยากดู EP 2 3 4 5 ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราต้องบอกว่ามันจะมีความพีคในเลเวลที่เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ทุกๆ EP เลย
เฮ้ยงั้นอย่างงี้ก็อาจจะดูคนเดียวไม่ได้เนาะ
ใช่ต้องมีแฟนมาดูหรือต้องมีเพื่อน
เราก็ไปทางแฟนตลอดเลยคนนี้เพื่อนแก๊งเพื่อนไหม
ไม่มีเพื่อนด้วยครับตอนนี้
แต่ถ้าอยากฉีกก็ดูจาก7กลับมา1
อย่าค่ะ
ว่าทำไมตอนจบถึงเป็นแบบนั้นแล้วเราค่อยมาหาคำอะไรอ่ะ
ก็คือรวมแก๊งเพื่อนกลุ่มที่สนิทสนิทหรือเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็มาดูด้วยกันก็ได้หรือจะดูคนเดียวก็ได้หรือจะดู
โอเคทุกคนคะ ZOMVIVOR มหาลัยคลั่ง
ถูก
คืนนี้เที่ยงคืน1 นาทีค่ะ
โอเคขอบคุณ
ทาง Netflix นะคะ
เอา insert ถ่ายรูปค่ะ